อุ้ยเฮ้ย่นี่ไงพี่ทำให้ผมรีวิวขนม5
นี
บาทพี่อยากกินอะไรครับ
พี่ต้องเก็บไปเรื่อยๆเว้ย ให้มันได้หลายๆบาท
พี่ refill ได้ไหม
โอ้ย
This is my friend ทัน
ทันปะ ทันปะ
ทันทัน
ทัน
0.45
พี่เวอร์ไปพี่พีเวอร์ไปพี่พีเวอร์ไป
มันเข้าได้ไงก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่ว่า พี่
อุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็ลนพี่กูก็ลน ไอ้เหี้ยนั่นก็ลนไอ้เหี้ยนี่ก็ลน ไอ้เหี้ยนั่นก็ลนพี่กูก็ลน
เฮ้ยพี่ไม่เลยเขาเรียกว่าการ
ฉันเป็นคนที่เห็นศัตรูแล้วฉันลนอ่ะ
ฆ่ากูเลย กูกลัวแล้ว
ใจเย็น
ฆ่าตัวตายได้ไหม
อุ้ย
อุ้ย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 
พี่เห็น แสงแสงปาฏิหาริย์พี่
น่ากลัวจริง
ไอ้นี่ไอ้นี่พอเห็นแล้วมันโลก
แสงปาฏิหาริย์
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ พอดีเราทำคลิปต้นฉบับหายค่ะ กู้ซากได้มาแค่นี้ ขอโทษด้วยนะคะ